มาถึงศรีราชาทั้งทีนะคะ วันนี้จานเด็ดของเรา
ครับ ที่ซอกแซกไปแล้ว
จะพาไปไหนรู้ไหม
ไปที่ไหน
กินอาหารเกาหลี ไม่ใช่แค่นั้นนะ เป็นร้านอาหารที่มีทั้งเกาหลีและญี่ปุ่นอยู่ในร้านเดียวกัน
ที่ศรีราชา
อร่อยมาก
มีร้านแบบนี้
ถูกต้อง
ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านว่า Salang Tokpokki ตามไปเลยค่ะ อร่อยจานเด็ด
ช่วงอร่อยจานเด็ดสนับสนุนโดย วุ้นเส้นตรามังกรคู่คุณภาพทุกเส้นอร่อยทุกคำ แค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสผลิตภัณฑ์ตราทิพรส
คำสมิดาค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เราไม่ได้อยู่ที่ประเทศเกาหลีค่ะ แต่ทักทายเป็นภาษาเกาหลี วันนี้เราอยู่ที่ Pacific Park นะคะศรีราชาค่ะ เขามีร้านอาหารเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ ที่เรียกได้ว่ามาจากต้นตำรับนะจ๊ะ เพราะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Salang Tokpokki เข้าไปดูกันดีกว่า เขามีอะไรให้เราทานกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะไปอยู่กับ 2 คนที่เป็นคนสำคัญของร้าน Salang Tokpokki นั่นก็คือคุณออยคนสวยของเรานะคะ เป็นผู้บริหารร้าน Salang Tokpokki ส่วนนี้เลยคุณวิรเดชนะคะ เป็นเจ้าของแฟรนไชส์
ครับ
ถามคุณวิรเดชก่อนเลยดีกว่าว่า Salang Tokpokki เนี่ยมีมานานแค่ไหนแล้วมีกี่สาขายังไงบ้างคะ
ก็ประมาณ 2 ปีมาแล้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้ราวๆก็มีประมาณอยู่ 8 สาขาด้วยกัน ในเครือเราเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบรนด์ด้วยกันก็มีทั้งซูชิด้วย
ค่ะ
แล้วก็มี Salang Tokpokki นะครับ
อืม
แต่สาขาเนี่ยจะเป็นสาขาที่พิเศษก็คือเรารวมเอาทั้งญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เกาหลีมารวมด้วยกัน
อ๋อคือถ้าเป็นสาขาอื่นอาจจะแยก
นะครับ ใช่ครับ
ยกเว้นที่ Pacific Park ศรีราชา
ใช่ครับ
ที่นี่ อ๋อ
นะครับ
คุณออยค่ะ แนะนำอาหารให้เราฟังนิดนึงว่ามีอะไรยังไงกันบ้าง เป็นแบบว่าเกาหลีแบบเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างนี้เลยหรือเปล่าคะ
ก็ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมนูที่เราจะมาแนะนำค่ะ ก็จะมีซูชิแซลมอนในเรือยักษ์
ค่ะ ได้ข่าวมาว่าใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะ และเมนูต่อไปนะคะ จะเป็นไก่ทอดซารังค่ะ ที่นี่นะคะจะใช้ไก่ที่ชิ้นใหญ่ค่ะ และมีความกรอบแล้วก็ข้างในเนี่ยจะนุ่ม
อืม
และทางร้านเรานะคะ จะมีสูตรเด็ดเฉพาะค่ะ คือจะมีซอสตบท้ายด้วยของหวานจะเป็นบิงซูสตรอเบอรี่สำหรับวันนี้นะคะ เมนูอร่อยจานเด็ดของเราก็จะเป็นหม้อไฟเกาหลีชีสค่ะเราจะนำเข้าวัตถุดิบมาจากที่ประเทศเกาหลีค่ะ เส้นของเราจะมีความเหนียวนุ่ม และชีสจะเป็นตัวโดดเด่นค่ะใช่
นอกจากนี้นะคะเขาเด่นเรื่องของต๊อกบกกีด้วยมีหลากหลายรูปแบบในการเอาต๊อกบกกีมาทำเป็นคาโบนาร่าถ้าเกิดว่าไปกินที่อื่นไม่มีนะจ๊ะเพราะฉะนั้นต้องมาที่ Salang Tokpokki นะคะ สาขานี้เลยค่ะ Pacific Park ศรีราชานะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิระเดชมากค่ะแต่คุณออยไม่ให้ไปทำให้
ครับ
ค่ะ
เราได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาของหม้อไฟต๊อกบกกีของร้านซารังเนี่ยเขาหน้าตาเป็นยังไงค่ะ แล้วเราอยู่กับคุณออยคนสวยค่ะ คุณออยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ค่ะเริ่มจากตอนแรกเลยนะคะเราจะใส่ผักก่อนค่ะ
ใส่ผักอันนี้เป็นกะหล่ำนะคะ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นก็ใส่ผักกะหล่ำม่วงนะคะ
กะหล่ำม่วงลงไปคือจะบอกว่าตัวหม้อไฟเกาหลีอันนี้มีหน้าอื่นไหมคะนอกจากหน้าซีฟู้ดหน้าอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะสามารถเลือกเป็นหน้าหมูก็ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้จะเป็นไชเท้านะคะแครอทมีต้นหอมต่างๆนะคะมีตัวหอมใหญ่นะคะซึ่งเพิ่มความหวานให้กับตัวหม้อไฟของเราพริกแดงนะคะสีสันสดใสแน่นอนมีเห็ด
ค่ะ เส้นเรานะคะนำเข้ามาจากประเทศเกาหลีค่ะ
เส้นก็มาจากเกาหลีอันนี้เป็นเครื่องนะคะเครื่องต่างๆอันนี้เป็นหน้าซีฟู้ดเพราะฉะนั้นเราก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกมีหลายอย่างมากมาย
ของเรานะคะจะเน้นทั้งคุณภาพแล้วก็ปริมาณนะคะคือถ้ามาหม้อนี้นะคะสามารถทานได้ประมาณ4-6คนค่ะ
อันนี้เป็น
ปลาเส้นค่ะ
ปลาเส้นปลาแผ่นๆนะคะ
ที่เด็ดของเรานะคะนี่ค่ะกิมจิค่ะ
กิมจิ
อันนี้นะคะจะเป็นซอสที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะคะจะเป็นซอสโคชูจังค่ะผสมกับพริกเผาค่ะส่วนข้างนอกนะคะเราก็จะใส่
ค่ะ อ๋อคือคุณผู้ชมค่ะหม้อเนี่ยเป็นหม้อปกติเราเห็นแต่ข้างๆเขามีเหมือนกับมีช่องๆให้เราใส่ของเพิ่มเข้าไปอันนี้คืออะไรคะไข่
ใช่ค่ะ อันนี้คือไข่ค่ะ แล้วก็ข้าวโพดนะคะ
ข้าวโพด หม้อนี้นะคะจะบอกว่า499 บาทเยอะมากอันนี้เป็นชีสนะคะ
ใช่ค่ะ
ตบท้ายด้วยไข่นะคะเพื่อความสวยงาม
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหม้อไฟกิมจิชีสนะคะนี่ค่ะของร้าน Salang Tokpokki นั่นเองนะคะอยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงวันนี้ขอบคุณคุณออยมากค่ะ
ค่ะ
ขอคนก่อนดีกว่านี่เพื่อให้ซอสมันเข้มข้นนะคะคือราคาแค่500เองอะแล้วได้เครื่องแบบคือกุ้งชิ้นใหญ่ปลาหมึกใหญ่เครื่องครบ มา เฮ้ยหอมดีอะอร่อยมาก เส้นมาเส้นมางานเส้นก็มานี่
One, two, three, four, bubble, bubble. Sweet love, sweet dream, bubble, bubble.
เหนียวนุ่มน้ำเขาเข้าในเส้นทุกเส้นเลยอะแบบเคลือบอะดีอะที่สำคัญของเขาคือตัวต๊อกนะคะนี่ ในต๊อกมีชีสอยู่ด้วยคือจะบอกว่าที่นี่เนี่ยนะคะคือรสชาติของเขาเข้มข้นกว่าที่อื่นตัวต๊อกของเขาเด่นมากดีอะมาดูชีสกันบ้างดีกว่า ใครนะคะที่เป็นแบบสาวกของชีส lover แน่นอนว่าที่นี่ไม่ทำให้คุณผิดหวังครับ ดีๆ มาชิมอันนี้ดีกว่านี่ เป็นซูชิแซลมอนเรือยักษ์ให้ทายว่าเท่าไหร่อันเนี้ย700 บาท เยอะไปไหน คือมาด้วยแซลมอนนะคะซาซิมิเป็นตัวที่เอามาทำเป็นมากิต่างๆ เป็นซูชิเป็นไข่หวาน คือทั้งหมดอ่ะ คือได้เยอะมากจริงๆ ไม่รู้จะเลือกกินอันไหน เยอะไปหมด ซูชิบ้างดีกว่านี่ คือเหมือนกับ มันเยอะอ่ะ คือเลือกไม่ถูกอ่ะ ดีอันเนี้ยแซลมอนเขาสดมากนะคะ แล้วก็หั่นมาชิ้นใหญ่กำลังดีพอดีคำโปะข้าว ข้างบนเป็นไข่กุ้งต่างๆ ราดด้วยซอส เฮ้ย อร่อยมาก ถ้าเกิดว่าอยากมาที่นี่นะคะ Salang Tokpokki นะคะ มี 8 สาขา สาขาไหนก็ได้รสชาติอร่อยเหมือนกัน แต่ว่าสาขานี้พิเศษตรงที่ว่ามีทั้งอาหารญี่ปุ่นและอาหารเกาหลี อยู่ในที่เดียวกันมาที่นี่ Salang Tokpokki นะคะ Pacific Park นะคะศรีราชา อาหารอร่อยคุณภาพดีที่สำคัญราคาไม่แพงเลย แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปกับพี่เจี๊ยบจะพาไปอร่อยชวนชิมที่ไหนต้องรอติดตามนะคะ